นำเสนอผัดฉ่าปลาคังนะครับ จานนี้ลูกค้าไม่เอาผงชูรสนะครับ พริกสดกระเทียมพริกแกงเผ็ดเอาลงไปผัดให้หอมก่อนครับ เนื้อปลาคังนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมมะเขือเปราะมะเขือพวงพริกหยวกพริกชี้ฟ้าแดงพริกไทยอ่อนกระชายใบมะกรูดครับ จวดครับ เหล้ากิน ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงครับ รสดีครับผมหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวครับหนึ่งช้อนชา น้ำปลาครับหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยหนึ่งช้อนชา ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกัน พริกไทยครึ่งช้อน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา แต่ถ้าเราเอาน้ำตาลปี๊บนะครับใช้แค่ครึ่งช้อนชาก็พอนะครับ เนื่องจากที่ร้านนะครับเวลาผัดฉ่าปลาแบบนี้นะครับส่วนมากผมจะผัดสดนะครับผมจะไม่ทอดเพราะฉะนั้นเวลาผัดผมจะใช้การสะบัดเอานะครับถ้าเราคนมากไปเนื้อปลาเราจะแตกนะครับ ใบโหระพาครับ เราคีนอีกรอบนึงครับ ไปครับลงจานเลย เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับผมผัดฉ่าปลาคังฉบับของเสือโหยร้านอาหารจอนนี่แซบของจอนนี่มือปราบอำเภอวารินจังหวัดอุบลเชิญมาอุดหนุนได้เลยครับอร่อยแน่นอน